ปณท่านอายาตุลลอฮ์ ไซยิด อิบรอฮีม เราะอีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกรุงเตหะราน ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จ และมีความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่านมีความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน จะดำเนินรุดหน้ายิ่งขึ้น และก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือกันต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว